นิติกรรมเป็นแนวคิดพื้นฐานในกฎหมายแพ่งที่เกี่ยวข้องกับการกระทำของบุคคลที่มุ่งหมายให้เกิดผลทางกฎหมายโดยกฎหมายให้การรับรองผลของการกระทำนั้น เช่น การทำสัญญา การให้ การเช่า และการทำพินัยกรรม เป็นต้น ดังนั้น การทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิติกรรมทั้งประเภท หลักเกณฑ์ และผลทางกฎหมายจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้บุคคลสามารถดำเนินกิจกรรมทางกฎหมายได้อย่างถูกต้องและป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 149 มาตรา 149 วางหลักไว้ว่า นิติกรรมหมายความว่า การใดๆ อันทำลงโดยชอบด้วยกฎหมายและด้วยใจสมัคร มุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล เพื่อจะก่อการเปลี่ยนแปลง โอน สงวน หรือระงับซึ่งสิทธิ
บทบัญญัติแบ่งออกเป็น 5 ประเภท สามารถแบ่งออกเป็น 5 องค์ประกอบสำคัญดังนี้ 1. ต้องเป็นนิติกรรม หมายถึงการกระทำที่มีเจตนาให้เกิดผลทางกฎหมาย เช่น สัญญาหรือการแสดงเจตนาอื่น ถ้าเป็นการกระทำที่ไม่ใช่นิติกรรม เช่น การกระทำละเมิด จะไม่อยู่ภายใต้บทบัญญัตินี้ 2. ต้องมีวัตถุประสงค์ของนิติกรรม วัตถุประสงค์หมายถึงจุดมุ่งหมายหรือผลที่ต้องการให้เกิดขึ้นจากนิติกรรม 3. วัตถุประสงค์นั้นต้องขัดต่อกฎหมาย หมายถึงขัดต่อกฎหมายที่บัญญัติไว้ เช่น สัญญาซื้อขายยาเสพติด ขัดต่อพระราชบัญญัติยาเสพติด 4. ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน หมายถึงขัดต่อกฎระเบียบหรือแนวทางที่รัฐกำหนดเพื่อรักษาความเป็นระเบียบของสังคม เช่น สัญญาจ้างบุคคลให้ก่อจลาจล 5. ขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชน หมายถึงขัดต่อจารีตประเพณีหรือศีลธรรมที่สังคมยึดถือ เช่น สัญญาขายอวัยวะเพื่อหากำไร
การกระทำโดยเจตนา หมายถึง การกระทำที่บุคคลได้กระทำไปด้วยความตั้งใจโดยมีความรู้และความประสงค์ที่จะให้เกิดผล ตามการกระทำนั้นๆ เช่น การทำสัญญา การยกทรัพย์สินให้ หรือการก่อหนี้สิน การกระทำเหล่านี้จะมีผลทางกฎหมายตามที่คู่กรณีตั้งใจและตกลงกันไว้ ตัวอย่าง การขายบ้านโดยผู้ขายมีเจตนาจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ผู้ซื้อ การทำพินัยกรรม โดยมีเจตนาที่จะมอบทรัพย์สินให้บุคคลอื่นหลังจากเสียชีวิต การกระทำโดยเจตนานี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการพิจารณาความ สมบูรณ์ของนิติกรรมตามกฎหมาย
การแสดงเจตนาโดยชอบด้วยกฎหมาย หมายถึง การแสดงออกถึงความตั้งใจหรือความประสงค์ในการกระทำใดๆ 1. เนื้อหาชอบด้วยกฎหมาย การแสดงเจตนาต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย ศีลธรรม หรือความสงบเรียบร้อยของประชาชน 2. ความสมัครใจ ต้องแสดงเจตนาด้วยความเต็มใจ ไม่มีการหลอกลวง ข่มขู่หรือเข้าใจผิด 3. มีวัตถุประสงค์แน่นอน ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นไปได้ในทางกฎหมาย เช่น การซื้อขายสินค้า การ ทำสัญญาเช่า 4. รูปแบบ ต้องถูก หากกฎหมายกำหนดรูปแบบ เช่น การกระทำสัญญาเป็น ลายลักษณ์อักษรก็ต้องปฏิบัติตาม หากการแสดงเจตนาเป็นไปตามเงื่อนไขเหล่านี้ การกระทำดังกล่าวจะถือว่า มีผลสมบูรณ์และชอบด้วยกฎหมาย
ผู้แสดงเจตนากระทำด้วยใจสมัครหมายถึง บุคคลที่แสดงเจตนาด้วยความประสงค์ หรือการกระทำ ทางกฎหมายโดยปราศจากการถูกบังคับข่มขู่หรือหลอกลวง เงื่อนไขที่แสดงเจตนาการกระทำด้วยใจสมัคร 1. ไม่มีการข่มขู่หรือบังคับ การแสดงเจตนาต้องเกิดขึ้นจากด้วยการใจสมัครโดยสมบูรณ์ 2. ไม่มีการหลอกลวง ต้องไม่มีการปกปิดหรือข้อเท็จจริง หรือบิดเบือนข้อมูล 3. ไม่มีความสำคัญผิด ผู้แสดงเจตนาต้องเข้าใจเงื่อนไขหรือรายละเอียดของการกระทำอย่างถูกต้อง หากการกระทำได้เกิดจากการขาดความสมัครใจ นิติกรรมนั้นอาจจะตกเป็นโมฆียะ หรือถูกเพิกถอนจากกฎหมาย
ผู้แสดงเจตนามุ่งต่อการผูกนิติสัมพันธ์ระหว่างบุคคล 1. ความชัดเจน ต้องแสดงเจตนาโดยไม่มีความคลุมเครือ 2. เจตนาที่แท้จริงต้องไม่มีการบิดเบือน หรือหลอกลวง 3. การยอมรับจากคู่กรณีทั้งสองฝ่าย ต้องตกลงกัน
การแสดงเจตนาเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวแห่งสิทธิ เช่น 1. การก่อให้เกิดสิทธิ การทำสัญญาซื้อขาย ทำให้เกิดสิทธิในทรัพย์สินแก่ผู้ซื้อ 2. การโอนสิทธิการขายอสังหาริมทรัพย์ โอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินจากผู้ขายไปยังผู้ซื้อ 3. การสงวนสิทธิ การกำหนดเงื่อนไขในสัญญา ผู้หนึ่งอาจสงวนสิทธิบางประการไว้ เช่นการสงวนสิทธิไม่รับผิดในกรณีเฉพาะ 4. การระงับสิทธิ การชำระหนี้ ทำให้สิทธิในการเรียกร้องหนี้ระงับลง
สรุปเนื้อหาหลักการสำคัญมาตรา 149 กำหนดว่า นิติกรรมที่มีวัตถุประสงค์ขัดต่อกฎหมาย ความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน นิติกรรมนั้นเป็นโมฆะ หมายความว่าไม่มีผลทางกฎหมายตั้งแต่ต้นและไม่สามารถบังคับใช้ได้